สวัสดีครับ มื้อนี้ก็อยู่กับไร่แตงไทยนะครับ แล้วก็มื้อนี้ก็มาขายคือเก่าแหละครับ มื้อนี้บ่มีหยังแนวเฮ็ดครับ ผู้เดียวหลายคันโพด มาขายรถลูกพี่ครับ คันนี้สิเก่งกว่า 95 นี่บ่ เฮ้ย หัวหน้า เก่งกว่า 70 อ่ะ มันปากส่ำกันบ่ ตัวเดินเด้
ตัวเดินก็ใหญ่กว่าแล้ว
แม่นบ่ ห่วย มันคือมีทางไกล แม่นทางไกลบ่น่ะ เออ อันนี้มันใส่แต่อารมณ์นะครับ เบิ่ง เจ้าซื้อคันนี้ติป้ายแดง คือคันใดป้ายแดง จะซื้อคันใดป้ายแดง เก้าทั้งสองบ่ นี่ครับ กะ อะไรก่อน เบิ่งสภาพนะครับ มาผู้ใดหาไปใส่ครับ คันนี้เพิ่นว่าจะเอา 47 นะครับนี่ ของครบครับ พร้อมเลยครับ พร้อมลุยครับ ผู้ใดหารถเกี่ยวข้าวครับ DC 70 นะครับ เพิ่นว่าจะเอา 47 เด้คันนี้ เอา จักเขาเบิ่งจั่งใดดอกครับ บ่รู้จักเลยเนี่ย รีวิวอย่างเดียว เครื่องเดิมครับ เอ้า ยามเขาดึง เขาดึงใส่ก่อนรถเกี่ยวเนี่ย ฮะ ไว้ดึงหน้านี่แม่ กอใส่ กอใส่เนี่ย ใส่คันเนี่ย หูทางเดียวเนี่ย ใส่บ่วงทางนี้แม่นบ่ หรือใส่คันพุ้น ยามเขาดึงกันรถติดเนี่ย ข่อยสิได้ฮู้จักไป ข่อยไอ้หนึ่งไปดึงใส่อันเกียร์นี่แหละ ยะเลยเกียร์ อะไรก็ แม่นบ่ นะครับ ผู้ลางคนรถติดบ่รู้จักนะครับ เอา นี่นะครับ คันอยู่บ้านนะครับ กอดเกียร์นะครับ ข้องสู่กอดเกียร์นะครับ เรียบร้อยครับ คันอยู่บ้าน บ่ได้เกี่ยวเขาเลยนะครับเอารถไปดึงนะครับ เพราะว่าเขาหนาจะดึงหนีนะ เกาะหูหนีนะหูฟังนี่กับหูฟังหุ่น ขัดเกาะขั้น มันมีจังหวะเกาะบ่ ขัดเกาะขั้นมันก็หัด ขั้นนะครับหัดขั้นใส่กับเกียร์นะครับคิดว่าเด้ น่าสิเกาะหูนี่นะ หูข้างนะครับเบิ่งไว้นะครับเป็นความรู้นะครับเพราะว่า ผมก็บ่ค่อยรู้แต่ว่าก็ เคยเห็นเขาเจ้าเฮ็ดนะครับ อันนี้ก็หูดึงหลังเนาะ ตอนนั้นรถเพิ่นติดนะครับเพิ่นให้ผมไปดึงเนาะ เพิ่นกอดเกียร์นะครับ เขาก็เฮ็ดหม่องดึงไว้ให้อยู่เด้เนาะ สำหรับผู้บ่รู้นะครับก็ไปกอดเกียร์นะครับเรียบร้อยครับ เนี่ย คันนี้เอาเท่าไหร่เนี่ยคันนี้50
50แล้วโอ้ยขายว่าอะไรว่ามีมูลค่ากันไหน
แม่นบ่
กันไหนว่ามีมูลค่าเลย
บ่มีเลย ไปตัดออกอีกเด้อบางฝุ่นเนี่ย เป็นไงก่อนแรงนี่เป็นแต่แลนท่านบ่ก่อนเป็นตาจุ้งรถไปจากสองคันบ่รถไปขั้ว
แต่มึงขั้นเลย60ขึ้นได้มั้งโอ้
เว้ย ล่างหนาซี่บ่ แต่ว่าต้องถอดบันไดออกมาหัวหน้า ล่างเลย โอ้ล่างหนาสามมึงตัวนี่ บ่ได้ดอกหัวหน้า บ่ได้
มันจะตันแล้วเนี่ย
ฮะ
จะตัน
แมคโคร7 ตัน 7 ตัน
แก้ไม่8 ตันเข้า
โอ้ ไม่เป็นหยังไม่มันใส่เหมือนรถเนาะแมคโครมันกดตะขอบเด้
ต่อผมหยัง
โอ้ย <laughs> บ่คือ
หน้าที่ไม่ได้เลย
หน้าซี่เลยหน้าสามนี่อยู่นี่ ซี่ตะเล่าข้างนี่
เขามันก็คำอยู่เด้วะนะ คำยันกันที่เลย
เดี๋ยวทารุ่น กันเขาขายไปกวน200ข่อยก็สิไปเอา100ข่อยก็สิไปเอา60คันเขาขายหนีก่อนก็สิไปเอา60โรงงานโทรมานำข่อยเนาะข่อยขอเหมาเลยเนาะ
เขาว่าไง
เขาว่าอยากได้รถไปยกอ้อยข่อยเลยว่ามันหาไปว่าได้ดอกคันว่าซั่นก็ให้ผมเหมารถเนาะ ข่อยเหมา400,000เนาะ
ระวังไหน
เออ
เขาบ่จ้าง
เขาจ้างเป็นตัน จ้างเป็นตันข่อยเอาตันละ40ขันมันหน่อย ข่อยเลยว่าขันไปผมไปนอนตบยุงเนาะไปนอนเฝ้าร้านให้เขาเนาะ ไม่ได้ให้ขึ้นก็สามขึ้นก็2 บาทนี่ น้ำหนักไปยังน้ำหนักไปเอาอยู่โรงงานผุนแม่บ่ได้เอาอยู่หม่องเฮายกแม่ ร้านนั่นของสกตอัน เอาน้ำหนักอยู่หม่องเฮายกดิ
ของเขาก็ว่าให้เรานักของเรา
เอาให้อยากใจหลายเนาะ
โอ้
อ้อยเสียหักข่อยอีกพุ่นเนาะ
เฮ้ยอยากบรรทุกหลายขนาด
ฮะ
ว่า เจ้าอยากบรรทุกหลายมั้ง
เอาละครับ มีมาฝากแจ็คเขาเบิ้งอะไรบุสกอกสกีเนี่ย สู้นี่ครับเบิ้งเอานะครับผมบ่มีความรู้เลยครับ แต่ว่าก็มารีวิวให้เบิ้งนะครับ 470,000 กำเงินมากเลยครับ ครับ ไม่พออะไรเนี่ย ไม่ดิจิตอลดิ เท่าไรนี่จากชั่วโมงเลย 2,400ครับ บ่รู้จักปีบ่รู้ รถเขาเจ้าก็ไปเอามาครับ เบิ่งสภาพบ่ ปากผูบ่เนี่ย ปากสิผูยังภาษาเกี่ยวเขาสิมือโอ้ปลาแล้วห้อยปลาแล้ว ปูเลดบ่ สร้างเราได้เนี่ย ก็เป็นเหล็กคือเก่านะครับ ยังบ่ทันได้ไปนะครับเดิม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  โอ้ย ดับแน่เว้ย
การมาทางไหนมึง
อันไหนก่อน
การมาทางไหน
อยู่บ้านตัวมัน จังไดวุลูกพี่กับลูกน้องเว้าเถียงกันจังไดวุ
ของสายไฟขาดสิ
เออ ประสบการณ์ข่อยหลายกว่าเจ้าเด้อบุญแล้วไปบอกใส่บักยานน่ะ <laughs> บักเถียงว่าประสบการณ์ข่อยหลายกว่าเจ้าเด้พะนาว่า เจ้าบ่มีประสบการณ์เจ้าอย่าเว้าบักเถียงว่า <laughs> บักนั่นกินเบียร์อ้าปากค้างแล้วบักนั่นน่ะ เฮ็ดงานบุญกฐินครับซ้ำบุญกฐินเนาะเมื่อวานนี่ บ่ได้หยัง ก็ ห้องกะกะไปเพื่อมันงานงอกคืองานเข้าได้นะครับแต่ว่าพอดี เขาเอารถอบตไปเฮ็ดนะครับอบตเป็นนายสร้างเนาะเขามีรถของเขาเองนะครับ กะซึ่งก็บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ แบตผมก็จะหมดแล้วครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ อยู่กับ อันนี้ก็รถดำนะครับ อู่ช่างแจ็ค อู่นี่บริการดีนะครับ เคลมอย่างเดียวครับ เคียงบ่ดีเอาไปเคลมเลยนะครับ เคียงบ่แม่นบ่ดีหรอกครับ เอามาใส่แล้ว เพิ่นลืมอุดกรองครับ เพิ่นเอาไปเปลี่ยนครับ ให้เขาเฮ็ดให้ครับ ปั๊มบ่แรงครับ เอาไปให้เขาเคลมให้ เพิ่นก็เลยว่า โอ้ คันนี้ข้อยบ่ได้หยังดอก พะนะว่า เจ้าอย่ามาเคลม เขารับประกันดีครับ อู่นี่ แต่ว่าคือมันบ่แม่นหัวนอกนะครับ บ่แม่นหัวคัสซีนอกนะครับ แต่ว่ามันเป็นคัสซีบัตรนะครับ กะบ่รู้คือกันว่าต้นทุนเขาเจ้าอิหยังจั่งใดนะครับ แต่ว่าคือเขาเจ้าบริการดีนะครับ เพราะว่ารถอยู่บ้านนี่ก็ไปเอามาสี่คันแล้วครับ อยู่แถวๆ บ้านเนาะ อู่ช่างแจ็คนะครับ อันนี้ก็เพื่อเป็นอู่ทางเลือกนะครับ อู่อื่นเขาอาจสิบ่เคลม บ่ดูแลลูกค้านะครับ ตั้งแต่เอามาใส่อาทิตย์เดียวนะครับ โรบอคอปคันของน้องผมนะครับ ซื้อมา 88 นะครับ ขาดเหมิดครับ ปั๊มน้ำมันแตก ปั๊มมันไฮดรอลิกแตกครับ เอาไปเคลมก็เคลมเสียยากเนาะครับ แต่ว่าอันนี้ก็บ่เอ่ยอู่นะครับ อู่ดีก็ผมก็สิแนะนำเนาะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นก็สิฟ้องผมนะครับ เอาง่ายๆ เนาะ เฮาก็ มันก็ต้องมีคันเล็ดลอดแน่เนาะครับ เพราะว่ามันบ่แม่นรถใหม่เนาะครับ แต่ว่าเฮาก็เบิ่งว่าบริการ อันนี้ผมเคลม เพิ่นเคลมให้บ่ครับ ได้เพิ่มเงินให้เพิ่นบ่ หรือจั่งใด แต่ว่าอู่นี่เคลมได้ฮอดเกียร์เป็นลูกนะครับ เคียงเพิ่นก็เฮ็ดให้ แม่นบ่หัวหน้า คันนี้เพิ่นเฮ็ดเคียงให้เจ้าใหม่เด้เนาะ เคียงคันนี้เฮ็ดเคียงให้ใหม่ ปั๊มก็เฮ็ดให้ใหม่ครับ ปั๊มดีเซลนะครับ บ่ดี เขาก็เคลมให้นะครับ เคลมดี เคลมดี เขาเคลมดีครับ แต่ว่าคนขับบ่ดีครับ <laughs> เอาครับ